วิ่งโย
ฮะ อะไรอึ้งยองคืออะไร
อึ้งยงไง
เคยดูเปล่า
ไม่
ในสถิติแล้วชอบมากเลย
อึ้งยงอึ้งยง
อึ้งยงยงยี
ก๋วยเจ๋งเอ้ย
ไม่ใช่
ไม่จะบอกว่าก๋วยเจ๋งเป็นใคร
ผู้ชายแล้ว
พระเอก
วะเป็นพระเอก
เซียวเหล่งนึ่งอะไรพวกนั้นไม่
ถามไปด้วยนะ
เนเจ็บคอเฉยๆเหรอ
ยงยีแล้วกัน
เจ็บคอเฉยๆใช่ไหม
คนเดียวกันเปล่าวะอึ้งยงกับยงยี
ก็ตอนกลืนแล้วก็เจ็บ
คนเดียวกันเรียกแล้วแต่ใครเรียกไง
เออเนี่ยไม่กินอันเนี้ย
ไม่กินยี่ห้อนี้ใช่ไหม
ไม่กินแต่จองพริกอ่ะ
ไอ้นี่ดีกว่าไหมอ่ะ
แต่อันนี้มันดีอยู่นะ
อ๋อ
หมอก็มามา
อะไรเม็ดหนึ่งก็ได้
หมอแนะนำมาอยู่
เออเพราะหมออันนี้หมอเขานี่
แต่อย่าอมบ่อยเท่ากับดำเก๊กนะไอ้นี่น้อยกว่า
อะไรนะ
อย่าอมบ่อยเท่าไอ้
อย่าอมบ่อย
มันเป็นมีตัวยา
โน่นนะเนี่ย ใช่
เขาบอกอมทั้งซองจะดีมากเลย
ก็คืออมอะอมแล้วมันจะดีเออ
ไม่ต้องแกะอ่ะ
ใช่
อมทั้งซอง
มันจะได้สารครบ
อืม
อะไรนะ
ไม่อมทั้งซองเขาบอกอมแล้วจะดีมากเลย
สารเคมี
ประหยัดด้วยนะบอกประหยัดด้วย
อะไรนะอมน้ำซอง
โอ้อมทั้งซองเลย
มันจะได้สารครบไงมีทั้งตะกั่วเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
เขามากัน เขามากันหรือยังนี้
ยัง
ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครเลย
มาแล้วเนี่ย
เน้นหมุนหาแสง
ทีมก็มายังไม่